สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนโอม ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ตอนนี้พี่อนุวัฒน์ก็เดินทางมาถึงนาจำปาดงแล้วนะคะ เดี๋ยวรอ
เห็นป้าไทยบ้าน
อะไรนะคะ
ป้าไทยบ้าน
ป้าไทยบ้าน น่าจะอยู่ตรงครัวค่ะพี่อนุวัฒน์
ไม่เห็นมี
เอาไม่มีเหรอคะ ไม่รู้
แล้วไปตอนไหนเนี่ย
เข้าไปกันแล้ว
หนูไม่ไปเหรอ
หนู หนูอยู่นาค่ะ เข้าไปกันแล้ว
ใครไปแล้ว
พี่เสือ
เสือไปรถไหน
รถลุง
อ้าวรถตู้ไปแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ไปแล้วค่ะ อยู่นู่นมานอนเลย พี่อนุวัฒน์จะตามไปใช่ไหมคะ
ใช่จะชวนป้าไทยบ้านไปด้วย
อ๋อค่ะ เขาไอไปเซอร์ไพรส์น้องน้ำมนต์อยู่
อ๋อเซอร์ไพรส์ด้วยเมื่อเช้าเห็นถ่ายเซอร์ไพรส์แล้วยัง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคงั้นไปละ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อนุวัฒน์ก็กำลังจะตามไปหา อ่า ป้าแตนนะคะ แล้วก็น้องน้ำมนต์นะคะ ที่วานอนนิวาสเนาะ ส่วนเราก็อยู่กับช่างนะคะ อยู่เฝ้านาค่ะทุกคน ตอนนี้ช่างเริ่มผสมปูนแล้วนะคะ ก็ช่วยงานช่างไปนะคะทุกคน ก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะคะ กังวลนะคะ เรา อ่า จุดธูปไหว้ขอพร แล้วก็ไหว้บอกปู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำกระบวนการทุกอย่างนะคะ ตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวให้ช่างทำงานนะคะ ส่วนเราก็จะนั่งดูค่ะ มาแล้ว สู้ๆนะ
ได้ยังเสือ
ร้อนเหรอ ร้อนแต่ว่ามันต้องอีกคันเตอร์
กลางห่มไว้ ก็ห่ม เฮ้ยอีกแล้ว
เดี๋ยวให้แอดเตอร์ช่วยยกปูนให้น้องแพรวนะคะ ตอนนี้เราก็มานั่งให้กำลังใจน้องแพรวอย่างใกล้ชิดค่ะทุกคน มาชมการปั้นองค์แม่ย่าแบบ ใกล้ชิดนะคะ
นะ มือมันห่อนเหรอ
ปูเบิด เต็มหน้าเลยพี่โบ แกะปูนปูนมันเด่นเต็มหน้าเลย
อืม
วานรนิวาสสามสิบองศา บ่ายโมง บ่ายโมงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอีกบ่ายสองบ่ายสามเพิ่มขึ้นอีก ไม่มีฝน นี่ก็อยู่อยู่หมดเพียง
เกียงแข็งโอเค เธอก็ใส่เกียงนี้ไป แข็งปุ๊ก
อยู่ได้เพิ่มว่าใส่เสื้อพี่อย่างนั้นนะ
แบบถ่ายแล้วครับแบบถ่ายรอ
แอบ
แอบถ่ายแอบถ่ายนั่งถ่ายแบบเงียบๆให้อ่า
อืม
เอฟ ซี ดูทีมช่างทำงานไปนะคะ
งานนะ
นี่ก็ดอก
เอานี้แล้วป่ะนี้
เดี๋ยวหาเกียงแป๊บนึงครับ
อ๋อ
เดี๋ยวพาหาเกียงเลยเดี๋ยว
อืมออก
เกียงยังเดี๋ยว
แข็ง อืม
เอาผมถามก่อนขอโทรหาไอ้เมฆก่อนมันอยู่ไหน
ฮะ เกียงอ่อนๆยังไงนะแข็งสดนะ
อ๋อ เมือดไอ้เมือด
ที่เป็นเกียงกอที่เป็นเกียงสามสามอย่าง เดี๋ยวเอาร่มไหม เอาร่มดีครับ
เอา แต่ถ้าเลยมันร้อนเนาะ แนมหลังใช่ไหม งามแล้ว
รับบ่เนาะ
อะ
รับอยู่บ่เนาะวะ
นะคะร่มให้นะ ร้อน อืม เออ
ลงหูนี่ได้
เออ
เขาเนี่ยผม
มีเหล็ก
พอดี
พอดีเป๊ะเลย
เอ้ยทำไมน่ารักอย่างนี้วะ
แข็งเทียมเอา
มาเลยครับ
เรามีเสาเพิ่มหนึ่งเสานะคะทุกคน
เลยแต่นอน เลยแต่นอนตั้งแต่ปูน
ฮัลโหลไอ้ ไอ้เกียงอยู่แถวไหน
น้องแพรบอก
เล็ก
เหลือแต่จะนอนแล้วนะคะทุกคนตอนนี้
เป็นเล็ก แมนครับ
ถึงขั้นตอนการฉาบปูน เอ่อ
เดิน
ด้าน
บอยมันมันมีอีกบ่นะครบเอานี่ต่อไปบ่ได้บ่
ส่วนของท้องใช่ไหมใต้ท้องนะคะ แม่นบ่เขาห้องว่าท้องบ่
เตอร์ท้องเตอร์ท้อง
เตอร์ท้อง เออ ในส่วนของเตอร์ท้องนะคะทุกคน
แมน อันหนึง ครับผม
โอ้สั่งของนะคะ สั่งตรงจาก
ไอ้ข้องหายัง
พี่มืดนะคะ
หาเล็กไง เล็กมันนั่นที่เป็นเล็กก็เหรอ เรื่องของ
เอาตัวนี้ได้ปะ
บัวที่เขาดัดที่ขันถอด
มันสิลืมเนาะ
ก็อันนี้จะเป็นงานล่าสุดของช่างปั้นวันนี้นะคะ
สวยถอดออกพอดี
เอาใหม่ก็ได้ว่าได้นะ
ก็คือการแปะปูนนะคะ การขึ้นรูปตัวองค์แม่ย่านะคะ ในส่วนที่เหลือจากเมื่อวานเนาะ
เห็นแล้วปะ
แล้วก็หลังจากขึ้นรูปตัวของแม่ย่าเสร็จแล้วนะคะ
ฮะ
ก็จะเป็นการปั้นเกล็ดนะคะ ก็เดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ชม เรื่อยๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
โดนมือค่ะ
ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอย support
ไม่มีด้วยนะคะทุกคน
คอยให้กำลังใจช่องมนโอมมาโดย
อยู่อยู่
อยู่
ตลอด ฝากกดไลค์ กดแชร์
อยู่ดิ
กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะค
ไม่มีไม่จับไว้ จับไว้ตัวนี้ไม่ได้ก็มี
บอแล้
ะ
จับไว้ก่อนครับจับไว้ก่อน
ว
ก็
ฝ่ามือทันที
เดี๋ยว แอดจะ
บอกว่ามันมือฝ่ามือทันทีเลย
อัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะสำหรับสถานการณ์ล่าสุดนะคะในนาจำปาดงค่ะ
พอมีจับเลยสิ เยี่ยว
ยานได้จับบ่
เออเออเออ ปล่อยได้มายืนจับแบบนี้เบิดมือนะ
แม่นบ่ว่าแม่นติเป็นกกเสาให้เพิ่น
เป็นได้แค่ชั่วคราว
ชั่วคราว
ใช่ อยู่แบบนี้ทั้งวันตะคริวกินนะคะ
โอเค